โอเค เอา นี่ต่อเลยครับ เป็ดนึ่งเสร็จแล้วตอนนี้ก็ต่อเลยทอดเป็ด เอาผัดผักขมเอาหมองงามๆเลยมั้ยนะ <laughs> ผัดผักขมนี่อกเป็ดได้นะครับที่นึ่งวันนี้แล้วใส่ชีส เออ ซอสส้ม ซอสส้มนะครับ อืม จอนขายสูตรตัวเองนะเนี่ยอ่ะ อ่าตกใส่ลายแต่กระเทียม อ่ะตั้งนี่ นี่เลย เอาหนักละเช็ดเช็ดหน่อย ชีสนะครับมันอบชีส กระแตงดูฟินัว สอนไปแล้วนะครับมีหลายขั้นตอนสอนไปแล้วนะครับอันนี้ใส่ชีสไปเฉยๆ เดี๋ยวจะไปเข้าเตาอบแล้ว ผัดผักขม นี่อกเป็ดนะครับที่มันเรานุ่งนึ่งไปวันนี้หมักเมื่อวานนึ่งวันนี้ขายวันนี้ เป็ดน้ำมันมันเยอะนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเดี๋ยวเป็ดน้ำมันมันก็ออก ปรุงแค่ พริกไทย เกลือ นัทเมกนะครับน้องๆถ้ายังผัดผักขมไม่เป็นนะ ปรุงเกลือพริกไทยนัทเมกนะครับ นี่ crispy duck breast นะครับนี่ crispy duck breast นี่ มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันยังไม่สุกเลย เรานึ่งไว้เราจะไม่นึ่งสุก เพราะว่า ฝรั่งมันมักกินเนื้อแดง เป็ดเป็นสัตว์เนื้อแดงนะครับทานดิบ สัตว์เนื้อแดงทานดิบได้อันนี้คือ อกเป็ด หอมด้วยนะครับ texture จะดีด้วย texture จะดี นุ่มอร่อย เหลือง เหลืองสวยงาม orange sauce นะครับ อันนี้เราเป็น orange port wine วันนี้เราเป็น orange port wine ซอสส้มใส่ port wine ฝั่งนี้อ่ะทอดทอดนานๆหน่อยฝั่งนี้ไม่ต้องทอดนานหรอกเพราะว่ามันร้อนขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเป็นเป็ดสุกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อส่วนนี้จะสุกเดี๋ยวเราแค่เอาอุ่นอุ่นอุ่น เราก็จะใส่ port wine ไปในเหล้านะครับโอ้ยในซอสในซอส เวลาทำซอสฝรั่งนะครับตอนตอนใกล้จะออกเขาจะจะต้องใส่เนยประมาณก้อนสองก้อนนะ เพิ่มความหอมของ ซอส แล้วก็เวลาเราซอส sear เนื้อหรือว่า sear เป็ด sear อะไรเนี่ย เหมือนกันท้ายท้ายสุดอะใกล้จะใกล้จะเสร็จอะ เราจะต้องเอาเนยลงไป เอาเนยเนยลงไป ให้มันเป็นแบบ อันนี้เลยเขาจะเรียกว่า blanching อ่ะ นี่เชฟเลยก็คือจะทำ blanching แล้วเนี่ย คือการนี้ ทำเนยให้มันไหม้เนี่ยให้มันสูญเสียเปล่าๆประโยชน์เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ได้สูญเสียตัดเปล่าประโยชน์นะครับให้มันหอมพูดตลกไป นี่ เห็นไหม กลิ่นหอมละ ครับเนี่ย โอ้ยร้อน สะดุ้งครับมีสะดุ้ง หอมโอ้หอมหอมมากเลยหอมกลิ่นเนย หอมสุดๆ เห็ดก็อร่อยซอสก็หอม โอเคหอมเอ้าปิดมา นี่เราได้แล้วนะครับ Crispy duck breast สุดยอดเลย เดี๋ยวเรา rest ไว้สักสองสามนาทีแล้วเราค่อยหั่นเพราะว่ามันร้อนๆอยู่ เพราะหั่นของร้อนๆไม่ดีนะครับพวกจูซี่มันจะพุ่งออกเลย มันได้ครบแล้วนะครับอกเป็ดเห็นไหม ครับ อกเป็ดซอสส้ม มันกระแตงนะครับมันอบชีสดูฟินัว มันอบชีส แซ่บคัก ผักขมเราก็ผัดแล้ว ผักขมเราให้น้อยหรือว่ามันเหี่ยวหดแค่นี้ ฮะ ว้าวสุดยอดโอ้โหจุซี่ หั่นตอนใหญ่ตอนใหญ่ๆเลยครับหั่นตอนใหญ่ๆเลย หั่นตอนใหญ่ๆเลย ครับ หั่นตอนใหญ่ นะ โอเคนะ อ่ะตกแต่งด้วย เม็นส้ม อร่อยมาก Crispy duck breast นะครับ โอ้ my god fantastic อร่อยสุดๆนะครับอาหารจานนี้ฝาก เอาไป ทำดู